สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MoTaza Channel นะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันพิเศษนะครับ เหมือนในหลาย ๆ วันที่ผ่านมา มันพิเศษหลายวันยังวะเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเนี่ย เอาละหลังจากที่เมื่อวานนะครับผมปล่อยคลิปออกไปเรื่องเกี่ยวกับการล่าโดฟามิงโกนะครับ ผมวันนี้เป็นวันพิเศษตรงที่มันเพิ่มโอกาสอัพ skill level คูณสอง นะครับ ก็โอ้ย รู้สึก ยังไงก็ไม่รู้ หลังจากครั้งที่แล้วนะครับ ก็ผมมีอยู่ประมาณห้าสิบกว่าตัวขึ้นมาสามเวลนะครับ แต่ครั้งนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะขึ้นมากี่เลเวล เลเวลนะครับ เพราะว่าครั้งนี้ผมมีทั้งหมด เดี๋ยวผมนับก่อนนะ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามห้า สามสิบแปดตัว อ่า โอเค เราจะมาเริ่มนะครับ การเพิ่มเลเวล skill ของ โดฟามิงโกของผมของเดิมมีอยู่เลเวลห้านะครับ ยี่สิบสี่ turn นะครับผม เอาละเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เริ่มเลยครับ ผมจะใช้สูตรทีละหนึ่งตัว ทีละหนึ่งตัวบอนะครับ ทีละหนึ่งตัวเราค่อยๆลุ้นกันไปนะฮะค่อยๆลุ้นกันไปนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปผมมีคลิปพิเศษนะครับ เพราะว่าเมื่อเช้านี้ผมไปหาพี่ชายมาด้วย นะ โอเค เริ่มตัวแรกนะครับ โอ้ มาแต่ ability นะฮะ ไม่เอา ไม่ได้ใช้นะฮะ หนึ่งตัวแล้วนะครับ ตัวที่สองครับ โอ้ สองตัวแล้ว ตัวที่สามครับ โอ้ เออปวดหัว ปวดหัว ปวดหัว ตัวที่สามแล้วนะครับ ยังไม่ขึ้นเลยสักเวลหนึ่งนะครับ ตัวที่สี่ครับ เรามาลุ้นกันตัวที่สี่ครับ ชิงดิ มาแล้วหนึ่งนะครับ มาแล้วหนึ่ง ผมต้องการทั้งหมดสิบเลเวลนะครับ สิบเลเวล ตอนนี้เหลือเก้าแล้ว นะครับ ตอนนี้เหลือเก้าแล้วฮ่า เอาละเว้ย ใจชื้น ใจชื้น ทักอย่างนี้รักตายเลย อ่า รู้สึกดีรู้สึกดี โอ้ เหลือแปดแล้วแปด turn แปดตัวนะครับขอแค่แปดใน ตอนนี้เหลือเหรอห้าสิบสิบห้ายี่สิบยี่ห้าสามสิบ สามสิบสามตัวเมื่อกี้ผมกดห้าตัวขึ้นมาสองเวล โอ้ สามสิบสาม อ่า เสียดายเสียดายเสียดายอันนี้เหลือสามสิบสองตัวนะครับ อ๋อ เออสามสิบเอ็ดนะครับ มัน max ที่สิบสี่ turn นะครับสิบสี่ turn โอ้ย โอ้ยมาเถอะ เราจะไม่นับแล้วผมไม่นับแล้วผมก็ค่อยๆไปเรื่อยๆ เออ ปวดหัวเลยแป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวเท่านั้นความรู้สึกมันมาแล้วว่ะ ความรู้สึกครั้งก่อนมันมาว่ะรู้สึกแปลกๆไงไม่รู้ว่ะ เอาแล้วไง ตอนนี้กี่ turn ตอนนี้เลยยี่สิบสองนะครับขาดอีกแปด turn แปดตัว เอ้ยอย่างเงียบนานดิวะ โอ้ยอะไรวะ แบบออกเข้าใหม่ก่อนทำใจก่อน ตอนนี้มีด่านพิเศษมาใหม่ด้วยนะครับจินเบกับ มิสวัน มีอันนี้ด้วยตัวพิเศษก็เป็นบาร์กี้นะ เสียแวบใจมันแป้วๆไงไม่รู้ว่ะ ห้าสิบสิบห้ายี่สิบยี่สิบเจ็ดตัวสุดท้าย อืมมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยค่อยๆมาต้องออกเข้าใหม่ครับต้องออกเข้าใหม่ เมื่อกี้เราเข้าใหม่ไปรอบนึงอ่ะขอขอเทคที่ที่อ่าเอาใหม่มา เริ่มใหม่เริ่มใหม่เออ สองรอบติดเว้ยสองรอบติดเว้ยเอาไงวะเอาไงวะ รอบนี้มันต้องแม็กอะ รอบนี้มึงต้องแม็กให้กูอะ อ่ายี่สิบเทิร์นแล้ว อีกหกตัวนะครับหกตัว อ่าเงียบครับเงียบเงียบเงียบ อ่า ability เต็มหนึ่งอย่างนะครับ เอาเข้ามาเอาเข้ามาเอาเข้ามาเอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้เอาเข้าใหม่ได้สองรอบเลยนะเออเอาเดเอาเด รอบที่สามไหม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  อือเงียบอ่ะ ค่อยๆยัดครับค่อยๆยัดทีละตัวใจเย็นๆครับใจเย็นๆบอกใครว่าบอกตัวเองนี่แหละ มึงมาเอออีกเวลเองตัวกูจะหมดแล้ว ตอนล่าล่าเมื่อวานโคตรง่วงเลย อ้อ เอาเข้าใหม่เอาเข้าใหม่เอาเข้าใหม่ เลือกใหม่เลือกใหม่เลือกใหม่โอเค ยี่สิบเอ็ดตัวสุดท้ายนะครับ ถึงถึงชิง งูไม่ชิงวะ อะไรของมึงวะ เออร้อนนะตอนนี้เหงื่อออกครับเป็นหัวร้อนเกมเมอร์นะฮะ น้ำแข็ง โอ้ เฮ้ยอะไรวะอะไรวะมึงอย่าเงียบนานอย่างนี้ดิอีแค่หกเวลเองเฮ้ย ขอเข้าใหม่ละ เออ สิบเก้าเธอแล้วสิบเก้าแล้ว อีกห้าอีกห้าอีกห้า มันมาว่ะมันมาว่ะ มันมาว่ะขอต่อเนื่องได้ไหมขอต่อเนื่องได้ไหม แม่งไม่ให้ว่ะไม่ให้ว่ะ ออกเข้ามาออกเข้ามา เดี๋ยวผมจะออกไปข้างนอกคลิปนี้คงได้ดูกันเย็นๆนะ ตอนนี้ถ่ายทำก็ประมาณสิบเอ็ดโมง ก็คงจะได้ดูเย็นๆเลยนะครับ ร้อน จะเปิดพัดลมก็ไม่ได้เดี๋ยวเสียงใหม่เดี๋ยวเสียงเข้าใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาอีกแล้วสิบหกตัวสุดท้าย เราจะได้มีมิงโก้แม็กใช้คนอื่นเขาไหมวันนี้เหลือสี่สี่เลเวลนะครับสี่เลเวล ไม่ max ก็ได้แต่ขอต่ำกว่าสิบเจ็ด turn นะ เราไม่ไม่ไม่ได้หวังสูงนะฮะแต่ขอต่ำกว่าสิบเจ็ด turn นะ เอ้ย ชีวิตนี้ดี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  ชีวิตดีดี เอ้ยเฮ้ยต่อเนื่องว่ะต่อเนื่องว่ะ มีว่ะมีเฮแน่ว่ะ มีเฮแน่ว่ะ เอานี่ครับพี่ผมมาพอดีนะฮะเดี๋ยวท้ายคลิปเราจะไปดูพี่ดูคลิปของพี่ครับเอาพี่เข้ากล้องพี่เข้ากล้องเอ้พี่เข้ากล้องหน่อย นั่นน่ะ
ว่า ว่ายังไง
ไอ้ ไอ้ เออ เรามาดู ยังยังอย่าเพิ่งเฮ้อดิ ตอนนี้เราอยู่ที่สิบหก turn นะฮะ <laughs> เหลืออีกสอง turn สองตัวเท่านั้น
เติมสุดท้ายแล้วเหลือเท่าไหร่เนี่ยโอ้ เหลือเป็นสิบ
เหลือเป็นสิบนะฮะเหลือเป็นสิบ เฮ้ยอันนี้เป็นไง
สิบสี่
สิบห้าแล้วอีก
ตัวเดียวตัวเดียว
อีกเวลเดียวขออีกเวลเดียว
โอ้ได้ฟรีด้วย ability ด้วย
อ่าเวลเดียวหรือสิบตัวยังไงกูก็แม็กรอบเนี้ย
คุณจะมาปี
เฮ้ยกูไม่เครียดกูไม่เครียดแล้วกูไม่เครียดแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว ability กูหาย
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
เออ
เดี๋ยว ability หาย
ขอ max ได้ปะขอ max ได้ปะ
ปิ้ง
เย้ max แล้วเว้ย
แม็กสักที ผมแม็กกันไปหมดแล้วเพิ่งจะมาแม็ก
max แล้วเว้ย ขอบคุณสวรรค์ เออ เออ มึงจบกับกูเลยมึงมึงมึงจบกับกูเลยนะมิงโก้
ต่อไป ability
เอาไป ability นะครับเราจะเอา ability นะฮะ
หาโตไปเลย
เอ่อใส่ยับอะ ability ใส่ยับนะฮะ
ของตัวซ้อน
โอ้โหไม่มีควย
ตั้งห้าตัวอ่ะสามตัวสุดท้ายขอสักหนึ่งก็ยังดี
ขอสักหนึ่งสองเลยโอ้โหแม็กไม่เลย
ดวง
แม่งควยเอ้ย
ดวงดวงยังไม่ให้ โอกาสหน้าล่าต่อ อีกสองเอง
ไอเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีสมุดอยู่ อ่า แม่งมีแต่ตัวที่กูไม่มีงั้นเลย ไหนๆก็ทำคลิปออกมาแล้วเนาะเอออย่าให้มันเลื้อรัง เราใส่ใส่มันไป ไม่มีอ่ะไม่มีตัวมีอ่ะ
เหลืออะไรอีก
หมดแล้วพอ เอ้ยนี่โถ มีตัวเรามีตัวขอสักหนึ่งเวลได้ไหม
จัดไป
อ่าขอสักหนึ่งเวลอ่ะหนึ่งเวลอ่ะหนึ่งเวลอ่ะ ดวงวันนี้กูมีดวง
สั่งได้นะ ตัวเดียวยังให้
เออเอาดิวะเอาดิ
ตัวยังได้
เออเอาดิเอาดิไม่ได้ล่าผมไม่ได้ล่าไว้
ไม่ได้ล่าไว้นะ
มันมาแล้วเห็นไหม มันมาแล้ว รอบที่แล้วห้าสิบตัวขึ้นสามเวลคูณสองผมยังเกลียดตัวเองอยู่เลยวันนั้น รอบนี้เท่าไหร่วะสามสิบเจ็ดหรือสามสิบแปดตัวนั้นขึ้นมาต่อตอนคลิปบอกไป มันแม็กว่า ดีใจอ่ะดีใจอ่ะคนหนึ่งเขาแม็กกันไปนานแล้วครับตอนนี้ผมครึ่งมึงแม็กนะเดี๋ยวติ้นเดี๋ยวท้ายคลิปเราไปดูของมี่ผมแล้วกันเดี๋ยวผมจะทำคลิปตัดต่อไว้ตอนสุดท้ายก็ ไปดูกันแล้วกันว่ามันก็มีความสนุกสนานเหมือนกัน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ วันนี้จนถึงวันที่เดี๋ยวผมดูวันที่ก่อนนะ วันที่เอ่อสิบแปดป่ะ ใช่ไหม ตั้งแต่วันนี้วันที่สิบสองถึงสิบแปดนะครับจนถึงวันที่สิบแปด เก้า เก้าโมงห้าสิบเก้านาทีนะครับถ้าตามเวลาไทยประมาณนั้นนะประมาณก่อนถึงสิบโมงนะครับผมก็ skill คูณสองช่วงนี้ก็รีบๆหา skill กันมา up ตัวละครนะครับจะได้เก่งไวๆ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับถ้าชอบกด Like กด Subscribe ที่ช่อง YouTube ผมด้วยนะครับผมโอเคสวัสดีครับขอบคุณมากครับผมบ๊ายบาย
จะขายคน สูบเล่นทีละ เอ้ย สูบอัพทีละใบดีกว่า ยิ่งมีน้อยๆอยู่ หายากนะเนี่ย เฮ้ยอย่าหัวเราะดิ แหม รีบนั่ง รีบนั่งตัดอยู่
ดูดูสีหน้าและอารมณ์นะครับ ตอนนี้เป็นเวลา
คูณสอง
สิบ สิบนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะครับ
คูณสองเพิ่งมา นี่ตัวฮารุโหด นี่ นี่เรามีเป็นตับ สูตรทีละหนึ่งนะครับ ว้า อยากรู้ว่าแม็กอยู่ที่กี่เทอม
สิบห้า
ห้าเทอม
ใช่
นี่ นี่เป็นตับไว้แม็กให้มันรู้ไป เมื่อกี้มันหลอกให้เราดีใจหนึ่งเวล
ความชิบหายของท่านคือความสุขของเรานะฮะ ไอ้เหี้ย
อื ม ยังไงก็ต้องแม็ก
เหี้ย
โอ้ สองตาติด
อีกไม่กี่ตาแม็กกันดีกว่า
เมื่อกี้มันเริ่มที่ยี่สิบเอ็ด โอ
เย้
สามตาติด ไม่แม็กให้มันรู้ไปได้ใช้งานแล้ว โอ้ตั้งสิบห้าเทอม นี่
แต่มันอยู่ทีมฟ้าไงไม่ไม่ต้องซีเรียสหรอกมันอยู่ทีมคู่เอเนว
เออ
อยู่ดองได้เยอะแยะ
ตัดเลือดได้อีกสิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังดี
ตอนนี้มือกำลังสั่นนะฮะกำลังลุ้นอยู่นะฮะ
สามตาติดนี่นิ่งเลยเนาะ
แล้วมันก็จะนิ่งไปสุดสุดทางนะฮะ
โอ
อ๋อ้ ตกแล้วอีกอีกเวลหนึ่งน่าจะอีกเวลหนึ่ง ดูด้วย
ต้องแม็กครับ อ่าแม็กเลย
เฮ้ยยังวะยังวะยังวะ
โอ้ยยังอีกยัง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 
สิบเท่าไหร่วะ นิ่งนิ่งนิ่งโอ้แต่มีเยอะมีเยอะอีกสิบเอ็ดใบนะฮะ
นี่
เฮ้ยเฮ้ยแม็ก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 
แม็ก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  อ่า
แม็ ก
ครับ
ดีใจเลยครับดีใจเลย